นะครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาต้อนรับท่านจเรศักดิ์ อานุภาพที่
อยากทราบโดยเฉพาะในเรื่องของ สิ่งที่เราศึกษากันคือปัจจัยการผลิตข้างหลังนะผู้แทนเกษตรกรนะ ท่านขอขอบคุณไว้ขั้นต้นนะครับขอเรียนเชิญ ครับก็ต้องขอขั้นต้นเราต้องขอขอบคุณท่าน
ได้กรุณามาวันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เรา
ข้อมูลภาพรวมนะคะ ซึ่งสักครู่นี้
เรียนเชิญตามลำดับนะครับ คือผมประสงค์คือ ในการแก้ปัญหาส่วนรวมเป็นหลัก
ของ กาญจนบุรีและราชบุรีแต่เราก็อย่างที่จะนำเสนอวันนี้ค่ะ
นะครับมีถนนดินมีเสาไฟฟ้าสู่ส่วนกลางในการแก้ปัญหา ก็เป็นหน้าที่ส่วนหนึ่ง
นะครับเพราะว่าก็ต้องขอบคุณนะครับเป็นที่ไม่ใช่ที่หุบเขานะครับที่เขาเอา
นะครับเราก็รับอยากที่จะฟังเหมือนกันทุกคนในปัจจุบัน นะครับเพราะว่านโยบายรัฐบาล
อบตไปถึง จังหวัด นะครับ ผมเองนะครับนายอุดม ไหลสมุนงาม
ท่านทอดพระเนตรบูธผมเนี่ย26 นาที ก็เลยว่าไป
ทำที่ไหนบ้าง
ทำทั่วประเทศครับแต่ในส่วนของสุพรรณในของจังหวัดสุพรรณ แต่ว่าที่เรารณรงค์ให้มีการทำ
นี่ทำตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ทำใช้จริง
เป็นความใส่พระทัยของพระองค์ท่านที่อยากให้มีการนำ
มารู้
รณรงค์ด้วยมาร่วมกัน
กี่คน
ครับ อันนี้เป็นฝักบัวหมอดินครับ ให้ผงใหญ่เท่าไหร่
เต็มล้นเลยเนี่ย
อ้าวโหสวย
นี่ก็เป็นปุ๋ยที่
เชิญครับด้านในก็ได้
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวก็ วันนี้ฝนฟ้าตกให้ดินชุ่ม
ชื่นใจแล้วครับ
เดี๋ยวมันก็จะแน่นไป